เรื่องมันมีว่าวันหนึ่งผมได้เข้าเฟซไปเล่นเล่นเช็คข่าวปกติ แล้วก็นั่งต้องมาเจอกับ เพจ xshot ซึ่ง เขาก็บอกว่า Garry's Mod นั้น มันเทียบอะไรกับ xshot ไม่ได้เลย เขาบอกว่าโหมดเผ่าพันธุ์ของ xshot นั้นเหนือกว่าโดยสิ้นเชิง แล้วเขาบอกว่า ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเกมใน Steam ผมก็เลยอยากรู้ ผมก็เลยอยากรู้จริงๆว่า เขาพูดจริงหรือเปล่า หลังจากที่ผมได้ โหลดเกมมาแล้ว ผมก็ลอง สร้างห้องดู แล้วผมก็เจอโหมดเผ่าพันธุ์จริงๆ แล้วพอกดเลือกดูแผนที่ What the fuck มันเหนือกว่าตรงไหนเนี่ย มันมีตั้งแบบเดียว Garry's Mod มีตั้งเป็น แบบมีตั้งเป็นโหล โอเค ผมพอจะเชื่อแล้วว่า เกมนี้แม่ง กากจริงๆ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากที่เป็นฝ่าย Prop แล้ว แม่งสิงของอะไรไม่ได้เลย แม่งเลยเกิดมาให้เฉย ผมพอจะรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเหนือกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาสิ่งที่ของสิ่งของที่ต้องสิงไง โอเค อืมผมพอจะเชื่อแล้ว อืม เป็นหลักธรรมที่ซึ้งจริงๆ ผมผมเลยอยากจะร้องไห้ อยากจะสิงเป็นถุงกระสอบทรายอะไรก็ไม่ได้ อยากจะสิงเป็นแตงโมแล้วก็ไป เนียนอยู่บนแผงวางผลไม้ก็ไม่ได้ แล้วดูสิยังต้องมีเวนต้อง ต้องวิ่งหนีแล้วก็โดนมีดฟันตายห่า โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ทีนี้คุณลองกลับกลับมาดูตัวเกม Garry's Mod ที่เป็นเกมเผ่าพันธุ์ต้นฉบับกัน แผนที่ในเกมนี้มี มากมายหลายรูปแบบตั้งแต่แผนที่เคาน์เตอร์ แผนที่ตัวเกมธรรมดา หรือคุณจะไปนั่งโหลดแผนที่มัน หรือคุณจะใส่แผนที่เอง หรือคุณจะไปหาแผนที่มาโหลดเองใส่เองทำอะไรก็ได้ อืม มันช่างเป็นเกมที่ดูดี อืม และความสามารถของฝ่าย Prop คือคุณสามารถ สิงอะไรก็ได้ที่ ที่ฝ่าย hunter สามารถหยิบได้ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำกระป๋องสี ตุ๊กตาเมาส์คีย์บอร์ดหน้าจออะไรก็ได้แล้วแต่ แม้กระทั่งตู้เสื้อผ้ามันยังทำได้แม้กระทั่งซากรถมันยังทำได้เลย แหม ขนาดซากรถยังได้เลยนะเนี่ย ถังน้ำมันยังได้เลยแหม แท่งมงแท่งไม้ได้หมดเลย ถ้าถ้าอัปเดตใหม่รถบรรทุกด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆผมก็หวังว่าความแตกต่างนี้น่าจะให้คุณรู้นะครับว่า เกมไหนมัน เกมไหนมันดูดีกว่ากันระหว่างเกมที่ก๊อปไปกับเกมต้นฉบับนะครับ โอเค